สวัสดีครับ นี่คือรายการธรรมบุญ ชาแนลครับ วันนี้จะนำคำสอนข้อคิดคติธรรม 10 คำสอน ของพระเกจิดังทั่วฟ้าเมืองไทยที่ผู้คนให้ความเคารพนับถือมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตครับ เริ่มต้นกันด้วย 1 หลวงปู่ทิม อิสริโก จังหวัดระยองครับ ทุกคนจงอย่าขาดสติและควรระลึกอยู่เสมอว่าความตายของทุกคนเรา ทุกคนย่อมจะเป็นที่รักและหวงแหน โดยจะยินดีและยอมตายโดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ต่อเมื่อถึงวาระแล้วก็ต้องตายด้วยกันทุกคน สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราตายกันอย่างตาหลับได้ก็ต้องสร้างความดีกันในหมู่เพื่อนมนุษย์ และสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่คิดอิจฉาริษยา เบียดเบียนและมุ่งทำร้ายกันโดยขาดเมตตาธรรม 2. หลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ 1. บวชพระจงอย่ารวยอย่าสะสมเงิน ถ้าไม่มีเงินก็จงอย่าเดือดร้อน ไม่เป็นไร บ้านเราไม่ต้องเช่า ข้าวเราไม่ต้องซื้อ ชาวบ้านเขาหาให้ อย่าหวังรวย ถ้ารวยแล้วไม่ใช่พระ บวชสักกี่ร้อยพรรษาก็ไม่ใช่พระ ถ้าเราจะรวยต้องรวยด้วยศีลด้วยธรรม รวยด้วยบุญบารมี เงินได้มาเท่าไหร่ทำเป็นสาธารณประโยชน์ให้หมด เหลือกินเหลือใช้ตามความจำเป็น แล้วใช้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ให้หมด อย่าให้มันเหลือ นี่จงอย่ารวย 2. อย่ารักยศ ถ้าจำเป็นจะต้องรับยศ ก็จงอย่าเมายศ จงคิดว่าเราเป็นพระ เราบวชเพื่อพระนิพพานยศถาบรรดาศักดิ์ มันเป็นโลกธรรม มันเป็นตัวถ่วงตัวกิเลส ยศเป็นกิเลส ลาภเป็นกิเลส สรรเสริญเป็นกิเลส ความสุขในกามารมณ์เป็นกิเลส ถ้าเราพอใจในเหตุสี่อย่างนี้เราไม่ใช่พระ ถ้าขืนบวชเท่าไรก็ไม่ใช่พระ เพราะมันจะทำให้ตกอเวจีมห หานรก จงจำไว้แล้วก็อย่าทำนะ อย่าฝืนไปเกาะตามนั้น คิดอย่างเดียวว่าเราบวชเพื่อพระนิพพาน ปานเอ้ย วิชาความรู้นะลูก ที่พ่อมีอยู่ทั้งหมด ถ้าเธอมีอารมณ์อย่างนี้ พ่อให้ไม่มีเหลือ 3. หลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับ ใจร้อนเป็นเพราะอะไรบอกปู่สิ ความโกรธใช่ไหม ไม่พอใจใช่ไหม ไม่ถูกใจใช่ไหม เมื่อรู้เช่นนี้เราก็ต้องวางใจไว้ว่า โกรธไม่ได้อะไร ไม่พอใจทำให้ทุกข์ โดยเราทำตัวเราเอง ซึ่งหลวงพ่อปานท่านให้ภาวนาไว้ว่าช่างมัน 4. หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ 1. ขอให้รักษาตัวรักษาใจไว้ให้จงดี ศีลธรรมอย่าลืม หากมันบูชาพระรำลึกถึงพระ และหมั่นศรัทธาปฏิบัติพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เป็นนิจแล้ว ยากนักจะมีโพยภัยเหล่าใดเบียดเบียน บีคาราวี ขอให้ท่องไว้ในใจเสมอว่าเวรย่อมมีขึ้นเฉพาะเมื่อได้มีการก่อเวร มีหนี้ก็หนีไม่พ้น จะต้องชดใช้เขาในเวลาหนึ่ง คนเราไม่ทำบาปพึงไว้ใจได้ว่าต้องมีบาปใดติดตามสนองปองผลาญ จงหมั่นแจกจ่ายเมตตาอย่าขาดสาย คงต้องได้กุศลแรงกว่ากุศลอื่นใดหลายเท่านัก ดังคำสำนวนสุภาษิตที่ว่า สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ ที่แปลว่า การให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทานทั้งปวงครับ 5. หลวงปู่มั่นภูริทัตโตอาจารย์ใหญ่แห่งพระป่าครับ 1. ผู้มีปัญญาไม่ควรให้สิ่งที่ล่วงแล้วตามมา ไม่ควรหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ผู้มีปัญญาได้เห็นในธรรมซึ่งเป็นปัจจุบันควรเจริญความเห็นนั้นไว้เนืองๆ ควรรีบกระทำการนั้นเสีย ผู้มีปัญญาซึ่งมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ มีความเพียรแยกกิเลสให้หมดไป จะไม่เกียจคร้าน ขยันหมั่นเพียรทั้งกลางวันและกลางคืน 6. หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดบ้านแคจังหวัดชัยนาทครับ มีจะมาก็เพราะหาเข้ามาไว้ มีไม่ได้เพราะนิสัยไม่ขยัน มีมากแล้วใช้หมดก็อดกัน วันหน้านั้นกินอะไรเพราะไม่มี 7. หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม รู้จักพอก่อสุขทุกสถาน การพ ไม่ใช่หยุดก้าวหน้าจงก้าวไปโดยพอดีเถิด ถ้าก้าวเกินดีแล้วจะดีแตก พอเพียงเมื่อรู้เพียงพอ รู้เพียงพอเมื่อรู้จักประมาณ รู้ประมาณเมื่อรู้จัก ตน 8 ครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐมครับ ทานศีลเมตตาและกตัญญู คือชีวิตที่มีความดี อาจไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่จะต้องอาศัยคุณงามความดีเท่านั้น 9 สมเด็จโตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม จังหวัดกรุงเทพครับ 1. ลูกเอ๋ย ยามที่พ่อแม่ของเจ้ามีอายุมากขึ้น ย่อมมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ความแข็งแรงของร่างกายที่เคยมีก็ลดลง ใจน้อย โกรธง่าย ความจำก็เสื่อม ขี้หลงขี้ลืม จิตใจก็หมดความสดชื่น 2. ก่อน จะเที่ยวขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนเองลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยไปยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอดเพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมมาจนล้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้ บารมีก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า 10 ครับ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดตะโกจังหวัดอยุธยาครับ ถ้าอยากจะรวยก็ต้องทำมาหากิน และรู้จักประหยัด รู้จักเก็บออม ถ้าเขาทำดีปรารถนาดี เขาก็ดีของเขาเอง ครับนี่ก็คือ 10 คำสอนของพระเกจิดังทั่วฟ้าเมืองไทยที่ผู้คนให้ความเคารพนับถือบูชากราบไหว้กันนะครับ เวลาหมดแล้วนะครับ ทุกท่าน ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ